อีกหนึ่งคำถามที่ถามผมอยู่เรื่อยๆ ก็คือเตาขนาดเล็กแบบนี้เราสามารถใช้ถังเต็มใบเลยได้ไหม เนื่องจากว่าที่ผมใช้อยู่ผมเอาถังมาตัดออกหนึ่งส่วน มันจะมีรอนแบ่งนะครับสำหรับถังเหล็กหรือถังน้ำมัน200 ลิตร มันจะมีรอนแบ่งเป็น3ส่วน ผมตัดออก1ส่วนเพื่อเอามาทำเตา แล้วก็ไอ้ส่วนที่ตัดออกแล้วก็เอามาสวมเพื่อให้มันหนาขึ้นก็ได้นะครับ ด้านใน มีคำถามจากหลาย ๆ ท่านที่ถามว่าทำแบบถังเต็มใบเลยได้ไหมโดยที่ไม่ต้องตัดออก น่าจะทำได้นะครับ ผมก็อยากเห็นใครสักคนเอาไปทำไปต่อยอดดู โดยน่าจะทำฐานให้มันสูงขึ้น แล้วก็ด้านใต้นั้นทำเป็นแบบโล่งๆเลย แล้วก็เอาเหล็กมาเชื่อมเป็นตะแกรงดูนะครับ เพื่อที่ว่าให้ถ่านมันร่วงลงไปด้านใต้ได้ เวลาเราเก็บถ่านเราก็จะได้คุ้ยได้ เวลาถังเต็มใบถ้าทำอย่างนี้มัน ผมคิดว่าน่าจะเก็บถ่านได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับ แต่การเรียงไม้ผมแนะนำว่าถ้าทำเต็มใบ เรียงไม้เป็นแนวตั้งดีกว่า เวลามันกลายเป็นถ่านแล้วเราจะยื่นมือไปเก็บขึ้นมาได้เป็นท่อนเลย แน่นอนถ้าเราทำแบบเตาอบ ไม้มันจะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ถ้ายิ่งเป็นไม้สดหรือไม้หมาดๆแต่ถ้าเป็นไม้แห้งมันจะแตกนะครับสำหรับไม้บางชนิด มันจะแตกละเอียดเลย เราทำตะแกรงไว้ด้านใต้ด้วยก็ได้ เพื่อให้ถ่านมันร่วงลงไปด้านใต้ แล้วเราก็ทำฐานให้มันสูงขึ้นให้มันโปร่งๆสักหน่อยเพื่อโกยถ่านออกมาได้ ด้านบนเราก็ยืนเก็บได้ปกติ แต่ถ้าจะให้สะดวกกว่านั้น ผมแนะนำเป็นเตาซูเปอร์ซันดีกว่านะครับ สะดวกเคลื่อนย้ายง่าย เวลาเราเผาเสร็จสิ้นกระบวนการเตาเย็นแล้ว เราก็สามารถเทถ่านออกมาได้เลย แล้วเราก็เคลื่อนย้ายสะดวก เวลาจะเผาตรงไหนก็เคลื่อนย้ายไปได้ทุกที่ เวลามีไม้กองใหญ่ๆ เรายกเตาไปหาไม้ได้เลย แล้วเราก็สามารถเผาได้โดยที่มันไม่มีควันไม่รบกวนเพื่อนบ้าน อย่างนั้นจะสะดวกกว่านะครับ ถ้าอยากเผาถ่านจริงๆ ผมแนะนำเป็นเตาไร้ควันดีกว่า ถ้าหากว่าเราอยู่ในชุมชนมาอาจจะมีควันในช่วงที่เราจุดไฟใต้เตาบ้างนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ถึงกับรบกวน ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพื่อนบ้านเขาก็น่าจะเข้าใจเรา แต่ถ้าเป็นเตาแบบนี้ ข้อดีของมันก็คือถ้าท่านใดอยากเก็บน้ำส้มควันไม้เอาไว้ใช้ มันก็สามารถทำได้ แต่มันต้องอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่ไปรบกวนเพื่อนบ้านจริง ๆนะครับ อย่างผมที่เคยเผาสำหรับเตาเล็กนี่ยังไม่มีประวัติที่ไปรบกวนเพื่อนบ้านนะครับ ยังไม่มีใครมาแจ้ง แต่ถ้าเป็นเตาใหญ่เตาสังกะสีที่ใช้อยู่ เคยเผาแล้วไปรบกวนเพื่อนบ้านเขาก็มาบอกผมก็ยุติการเผา แต่เขาก็ไม่ได้สั่งห้ามนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งการเผาถ่าน ผมแนะนำว่าจะต้องแจ้งผู้นำชุมชน ต้องทำให้เขารับรู้นะครับ ถ้ามีปัญหาขึ้นมา เราจะเผาไม่ได้เลย จะถูกสั่งห้ามแล้วเราจะเผาอีกไม่ได้ อย่างน้อยให้เขารับรู้ว่าเราเผาถ่านนะ เราทำกิจกรรมตรงนี้อยู่ มันจะทำให้เราสะดวกมากขึ้นนะครับ